สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน แม่ขวัญฝันว่าไปขายลอตเตอรี่ เขาเอิ้นกินเนื้อเลือดเต็มปาก นี่เป็นคำเว้าของแม่ขวัญนะครับ แล้วก็ว่าเพิ่นนั่นฝันว่าเจ้าของตัวเองนั่นไปขายลอตเตอรี่แล้วนะครับ คนสาดน้ำ เพิ่นว่าสาดน้ำใส่นะครับ แล้วก็คนเอิ้นไปกินเนื้อ เพิ่นว่ากินก้อยเลือดแดงเต็มปากนะครับ นี่นะครับ กะมื้อนี้นะครับ กะได้อยู่กับแม่ขวัญนะครับ ผม ช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหานะครับ หรือว่าได้ไปเล่นนำเพิ่น แล้วก็ไปถามเรื่องราวความฝันของแม่ขวัญนะครับ ผมสิเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมถือว่าเป็นวันใกล้จะหวยออกแล้ว แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็เป็นวันสงกรานต์ เป็นมื้อสุดท้ายนะครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ ผมนะครับ ช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหา และได้พูดคุยกันนะครับ หรือว่าสอบถามเรื่องราวความฝัน เพิ่นบอกว่านะครับ เพิ่นเห็นนั่นนะครับ ตัวเลขนะครับ ในลอตเตอรี่นะครับ ผม ห้าตัวนะครับ ผมสำหรับเรื่องราวนะครับ ความฝัน และก็ตัวเลขแนวทางนะครับ ว่าสิเป็นตัวใด ไปติดตาม แล้วก็ไปรับชมกันพร้อมๆ กันเลยครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายนะครับ ผมถือว่าบรรยากาศดีนะครับ หรือว่านะครับ ผมถือว่าพายุก็มานะครับ มื้อวานนี่ก็ฝนนะครับ ตกหนัก ตกแรงนะครับ น้ำนะครับ น้ำจนมีน้ำพุ้นละเมื่อคืนนะครับ เมื่อวานก็เป็นวันที่ 2 นะครับเนาะ วันสงกรานต์วันที่ 14 วันนี้วันที่ 15 วันสุดท้ายนะครับผม แล้วก็สำหรับมื้อนี้นะครับเนาะ ช่างนุนะครับ ได้เข้าไปหานะครับผม หรือว่าไปสอบถามนะครับ ไปหาแม่ขวัญนะครับเนาะ เพิ่นได้ลงมาบ้านนะครับเนาะ ได้ไปถามนะครับ เพิ่นฝันดีบ่นะครับ มานอนบ้านนะครับ โดนๆ นะครับ ปีละครั้งนะครับ เพิ่นจั่งกลับมาบ้าน สำหรับแม่ขวัญนะครับเนาะ ก็เลยได้ไปถามว่าเพิ่นฝันดีบ่นะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันนะครับเนาะ เพิ่นฝันว่านะครับ แม่ขวัญนั่นย่างขายนะครับ ไปขายลอตเตอรี่นะครับผม ในความฝันนั่น เป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่ เพิ่นว่าแผงเพิ่นนั่นแผงบักใหญ่นะครับ แผงบักใหญ่ เพิ่นก็หอบไป แต่บรรยากาศนะครับ ก็คือช่วงสงกรานต์นี่ล่ะ เพิ่นว่าบรรยากาศนั่นก็คือช่วงสงกรานต์ แต่แม่ขวัญนั่น เพิ่นนะครับ เพิ่นย่างนะครับ เพิ่นย่างขาย คือว่าไปขายนำบ้านนี่ล่ะ เพิ่นว่านะครับ แม่ขวัญว่าก็เลยนะครับ พอไปแล้วนะครับ ย่างเลาะขายเขาก็เล่นน้ำ เพราะว่าเขาเห็นเพิ่นขายลอตเตอรี่เนาะ เห็นแม่ขวัญขายลอตเตอรี่ เขาก็บ่สาดน้ำใส่ เพราะว่าเขาย้านลอตเตอรี่มันถืกน้ำมันเปียกนะครับ แม่ขวัญก็ย่างไป ปรากฏว่านะครับ ไปพ้อบ้านหนึ่งนะครับ บ้านหนึ่งกำลังเล่นน้ำนะครับ กินสงกรานต์ เปิดเพลง เพิ่นว่าเสียงดังนะครับ เปิดเพลง ก็เลยนะครับ เข้าไปขายลอตเตอรี่ ปรากฏว่าเพิ่นสิเปิดลอตเตอรี่ให้เบิ่งนะครับ ให้เขาเบิ่ง เขาบอกว่า อย่าฟ้าว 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 เขาว่า มากินข้าวก่อน เพิ่นว่า มากินข้าวก่อน มีทั้งลาบ มีทั้งก้อย มีทั้งต้ม เขาก็ยกมานะครับ แม่ขวัญก็เลยนั่งกินนำเขานะครับ นั่งกินนำเขา แต่แม่ขวัญนั่นมักลาบเนื้อก้อยเนื้อ แม่ขวัญว่า กินนะครับ กินแต่เขาอันปาดตอนนั้น มีแต่ตอน 2-3 นิ้ว ความใหญ่น่ะ ความใหญ่ความหนาน่ะ มีแต่ตอนใหญ่ๆ ถ้วยเพิ่นนี่ก็ถ้วยใหญ่นะครับ บ่แม่นว่าจะเป็นถ้วย เป็นถ้วยกาไก่นั่นล่ะ เพิ่นว่าเฮ็ดมาบ่ได้ใส่จานมาเด้ มีแต่ใส่ถ้วยเบิดเลย ใส่มามีแต่ถ้วยใหญ่ๆ ถ้วยกาไก่เพิ่นว่านะครับ บาดนี้ แม่ขวัญก็กิน เพิ่นว่ากิน มักแฮงแซ่บ เพิ่นว่าแซ่บแฮง แม่ขวัญนี่กินเข้าไปแซ่บ เลือดนี่เต็มปาก แม่ขวัญว่าเต็มปากเต็มมืออยู่ พอกินแล้ว ถ้าว่าปกติคนเฮากินแล้ว คันว่าเปื้อนมันก็ต้องล้างไม้ล้างมือล้างปาก ตัวนี้กินแล้วไปเลย แม่ขวัญว่าย่างไปเลย ย่างกินแล้วอิ่มแล้วไปแล้วเด้อว่าซั่น ลอตเตอรี่ก็ลืมขายให้ บ่ได้ขายซ้ำลอตเตอรี่ กินข้าวนี่ก็บ่กิน อันอื่นก็บ่กิน มีต้มเนื้ออิหยังเพิ่นว่าก็บ่กินนะครับ กินตั้งแต่นี่ล่ะ ก้อยซี้นนี่ล่ะ กิน เพิ่นว่ากินเลือดเต็มปาก บาดนี้ก็เลยนะครับ แล้วก็เลยลุกไป ก็เลยย่าง แม่ขวัญว่าเพิ่นก็เลยย่างไปขาย ปรากฏว่า เขาก็เล่นน้ำเนาะ เพราะว่ามันเป็นช่วงสงกรานต์ เพราะว่าบรรยากาศนั่นก็คือช่วงสงกรานต์นั่นล่ะ เขาเล่นกัน เขาก็เลยสาดน้ำใส่บัดนี้ สาดน้ำใส่เพิ่นก็ฮ้อง เพิ่นว่า อย่า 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 เพิ่นว่า เพราะว่าย้านลอตเตอรี่มันเปียกน้ำ มันเปียกน้ำแล้วมันก็สิขายบ่ได้ จั่งเทื่อตัวหนังสือมันก็สิลบสิเลือน เพิ่นว่า บาดนี้เขาก็สาดน้ำใส่ เขาบ่ฟัง เทิงสาดน้ำเทิงปาแป้ง เรียบร้อยแล้วเพิ่นละฮ้อง โอ้ อย่า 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 เพิ่นว่า พอฮ้องเรียบร้อยแล้วนะครับ บาดนี้ เพิ่นก็เลยย่างออกมา เพิ่นก็ว่าลอตเตอรี่เปียกเบิดแล้ว ลอตเตอรี่เปียกเบิดแล้ว บัดพอเปิดออกมา เปียกอีหลี เปิดออกมาลอตเตอรี่เต็มแผงนั่น เปิดออกมานั่น เลขมันเสียอีหลี แบบคือที่ว่าแม่ขวัญคิดไว้เลย เสียเบิดเลย เป็นส่ำเป็นกระดาษเปล่าเบิดเลย เหลืออยู่ใบหนึ่ง เหลืออยู่ใบหนึ่ง แล้วกะ ที่ว่าเหลือเป็นตัวเลข แต่ลอตเตอรี่นั่น ที่ว่าแม่ขวัญเห็นนั่น ที่ว่าเหลือนั่น เหลือแค่ห้าโต บ่แม่นหกโต ลอตเตอรี่ที่ว่าเห็นนะครับ บาดนี้เพิ่นก็เลยแนมเบิ่งนะครับ เป็นห้าโตนั่นก็คือ 80245 นะครับ 80245 แม่ขวัญว่าจำได้ แล้วก็ถามแม่ขวัญไปนั่นว่า มันลบบ่ ตัวหนึ่งน่ะ มันลบมันเลือนบ่ แม่ขวัญยืนยันว่าบ่ เพราะว่ามันยังใหม่ๆ เลย ยังใหม่ๆ บ่มีคราบน้ำ บ่มีหยังเลย แล้วก็รูปหน้าปกนั่น แม่ขวัญเพิ่นว่า เป็นรูปนางกวัก รูปลอตเตอรี่ที่ว่าเหลือนั่นเป็นรูปนางกวัก แล้วก็มีเลขห้าตัว ผมก็ถามไปนะครับว่ามันลบมันเลือนบ่ในความฝันนั่นนะครับ จำได้บ่ว่ามัน หรือว่ามันลบบ่ ปกติลอตเตอรี่มันก็หกตัว แต่ตัวนี้มันเหลือห้าตัว แล้วก็แม่ขวัญนั่นจำได้แม่นนะครับ จำได้แม่น เพิ่นว่าจำได้แม่น จำได้ชัด เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นว่าก็เลยว่า เพิ่นก็เสียใจเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นก็เสียใจ เพิ่นก็ฮ้อง เพิ่นว่าจั่งซี้ ฮ้องจนตื่นนะครับ เพราะว่าลอตเตอรี่เสียหายเบิดนะครับผม เพิ่นก็เลยจนตื่นพุ้นล่ะว่าลอตเตอรี่มันเสียหายเบิด คือสิขาดทุนประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ก็เลยนะครับ ตื่นขึ้น ตื่นแล้วแม่ขวัญว่าจำได้แม่นคักห้าตัวนะครับ ช่างนุก็ยังได้ถามว่าได้ลบ มันลบมันเลือนบ่ บ่ ตัวอื่นนั่นคือกระดาษเปล่าเลย ภาพลอตเตอรี่ตัวอื่นนั่นเป็นกระดาษ คือกระดาษเปล่าเบิดเลย เกลี้ยงเบิด บ่เหลือฮอดคราบฮอดหยัง เพิ่นว่า บาดนี้แต่ใบตัวนี้ล่ะเป็นแม่นางกวัก แล้วก็มีเลขแค่ห้าตัวนะครับ บาดนี้นะครับ ก็เลยว่าลอตเตอรี่นั่นมันห้าตัวนะครับ ก็เลยสิให้ท่านผู้ชมนะครับเนาะ ถือว่าจับเล่นจับวินได้นะครับผม หรือว่าจะตัดนะครับเนาะ เป็นสองชุดหรือว่าสามชุดนะครับ หรือว่าเป็นชุดสองตัวหรือว่าสามตัวก็ได้นะครับผม สำหรับตัวเลขนะครับเนาะ ย้ำอีกครั้งก็คือ 80245 นะครับเนาะ 80245 นะครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางนะครับผมที่นะครับแม่ขวัญนะครับที่ช่างนุได้เข้าไปหา หรือว่าเข้าไปสอบถามเอามาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในวันนี้นะครับเนาะ ถือว่าเป็นวันสงกรานต์นะครับผม หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ กะเล่นสงกรานต์กันด้วยความระมัดระวังนะครับผม แล้วก็สำหรับตัวเลขแนวทางของวันนี้นะครับ ก็เป็นงวดประจำวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับผม สำหรับวันนี้ช่างนุพารวยนะครับผมกับแม่ขวัญนะครับ ก็สิได้อำลาพาจากท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ